ระวังเสียงลมหน่อยเด้อ ก็แล้ววะ
อืม
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีย่ำเที่ยงๆเนาะพี่น้องฮักก็ขึ้นแต่เกี่ยวเขา ก็เลยคิดอยากกินสมพี่น้องก็เลยสิมาเฮ็ดเมนู ตำมะขามพี่น้องบอกมากก็ยังน้ำลายแตก มา
แซ่บๆเด้อ
สิกินสมก้อนเขาอันนี้ไว้เหนือใจ
อืม
เขาเปลี่ยนสถานที่การตำเนาะพี่น้อง ขึ้นมาตำอยู่เทิงเที่ยงเพราะว่าอยู่กลางมัน เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบ่อยนะพี่น้องมุมเทิงเที่ยงอะเฮาบ่ได้ค่อยขึ้นมาอยู่มันก็เลยสิหกแน่เด้อพี่น้อง
มุมเดิม
แบ็คกราวด์ทั้งนั้นก็อาจสิหกหกนิดนึง เผ็ดดูบ่เผ็ด
ธรรมดา
ตำมะขามใส่ผักกะแยงพี่น้องใครเคยกิน
เขามีกระปูหน่อยแห้งเสียดำ
ใบมะเขือเนาะ
อืม
เอ้ยน้ำลายแตกผัวๆ ขอยเห็นสมจะสิข่อยอดบ่ได้ ยำก็ทดสอบมะขามความสมสมแห้งๆ
กวนมากระแตกทาง
อืม เราบอกกินกับมื้น ชม
ตาบอดกินแห้งบอดสับกินเหมือนบ่ได้
แบบว่า คนเมาเหล้าเนาะ
อืม
กินคือสิแบบสวงว่ะสวงว่ะ
พริกอันนี้เผ็ดเด้อ
เออพริกเพชรแห้งๆเลย เพชรกระสร้าง มันเพชรมันจังสว่าง เป็นนัวพี่น้อง ใส่เป็นนัวไปดาตำมันจังสีบอ บอผง เกลือบ่ต้องใส่เพราะว่าเขาเน้นปลาแหลก ตำเดี๋ยวต้องไปกินอยู่กลางเนาะ
บ่ใบหยังหยัง
ฮอต
เหาะ มันเป็นสังกะสีเด้พี่น้องเอ้ยนี่สังกะสี เหาะแห้งมันแดดแห้งได้โอ้
ยังมันขึ้นเย็นๆแล้วเนี่ย
อืม ว่าสิได้นอนหน้าเด้อบ่ได้นอนเนาะ ว้าเป็น อยากมึงใส่อยู่ แซ่บใส่
ยังเป็นดอกกระเพาะเนาะ
อืม มะขามกับมะขามกกนี่เชียงสมคือกัน
มะขามอยู่หน้าส่วนได้มีแต่กกสมๆ
หน้าเขามีแต่กกนับเบิ่งสี่
สองสี่สี่ต้น
สี่ต้นสองต้นหันสมแห้งต้นนี้ก็ต้นนั้น
อืมอีกสองต้นพอกิน
สองต้นพอดีพอกินหันมาเอาอย่าง
อืม เป็นบ่ได้พร้อมนะ น้ำได้แตกผัวขวด ของแสบเลยพี่น้องตำมันนี่ใส่ผักกระแยงเนาะ เดี๋ยวจอยให้มากๆเดี๋ยวจอยให้มากก้อย
เข้ามากัดคุยแล้วนะ ตำน้ำตีนจังสีแดก
ถ้าแบบบอกให้มันแดกแห้งจะกินก็ขออยู่ต่อว่ะ
กินอยู่หักคือบ้านนี่แหละคำท้องคำ
คำสองคำกัน
ก็สิกินสมมะขามมันนั่นพอ ทุกคนเก็บมา
เดี๋ยวจอยเดี๋ยว
ปลาที่ทุ่ง อืม ได้แต่กระทั่ง
ใส่แต่ครบกว่า มาเบิ่งมาเบิ่ง
อืม
อยากอยู่บ่
อืม กระปูได้จวดจวดสักก่อน
เขาบ่อยากบ่อยากกินกับปูดิบปานใดเขาเลยบ่เอามาค่ะ
อืมตีไว้แล้วได้ ได้แต่โกโก้
เขาว่าเขาเคยเขาเคยเขาหูรสชาติมันนะพี่น้องว่ามันสมสำไรก็สิน้ำลายแตกเนาะ มันมะขามมันแบบ สมแห้ง
เหมือดอันนี้เปีย
เหมือนว่ะยกขึ้นสูงๆเลยด้วยคันเหมือน
ทุ่งนั่น
ขอน้ำลายแตกก็ขอสิกินไปนำ มันแบบว่ามันหูความสมอะ ผักกระแยงพี่น้อง มาต้องล้างเนาะ
ตำเจียวคืออีเมียวเห็ด
เขาตำใส่ผักกระแยงเนาะ
อืม ปลาแดกแซ่บได้จังแซ่บแต่นั้นเนาะ ปลาแดกแบบของเขา
ปลาแดกแบบปลาแดกเก่านะเกิดจอย
ปลาแดกได้ปี
ปลาแดกปลาซิวปลาอันนั้นเนาะปนกันเนาะ
ปลาซิวปลาเค็ง
ปลาแดกเก่าๆดำๆ ผักกระแยงยามนี้มันก็กินแห้งแห้ง ยามยามน้ำมันเบิด
หอมแห้งเน้นเป็นดอก
ถ้าบางคนเพิ่นก็แบบตำใส่กระปูนะพี่น้องแต่ก็มีใบบักถั่วก็ใส่ใบบักถั่ว อันนี้เฮาแบบ เฮาบ่ได้บ่มีใบบักถั่วเฮาก็ได้บ่ได้ใส่ใบบักถั่ว เด็ดใส่ลงไปเลยพี่น้อง ใส่ได้แสบได้ได้นี่หอม สิตำฮอตเพื่อง จะสิเอาอยู่ก็จะพากันยัง
อืม ก็สิตำแจ่วบ่ใส่ปลาแดกนะ
โอ้ ถ้าสิใส่ผักกระแยงค่ะมันต้องใส่ปลาแหลกเด้อพี่น้องมันจังสิเข้ากันเนาะ ถ้าเราบ่ใส่ปลาแดกมันก็บ่ได้เข้ากันพี่น้อง ได้ได้
อืม สมมติอีติเลย
สมแบบ หมูหยองเพียบ
ถึงบ้านนี้ได้ ดื่มน้ำตาลนะใช่
ยังเนาะยังได้เติบอยู่
คือก็สิเอา มาพ่อก็ใส่โดดก็สิกิน อืม บ่เอาจองเนาะ มีตอนปลาอันขาวๆก็ใส่โดด
ตอนปลานี่เด้ซั่น
ตอนปลาอันบ่ต้องใส่
ปลาดุก ใส่ตอนหนึ่งซะ อันนี้มันต้องแบบว่า ตำมะขามมันต้องแบบเปลืองปลาแหลกเนาะ
ปลาแดกกับน้ำตาล
เพื่อที่เราสิมากลบความสมของมะขามเนาะพี่น้อง
อืม ได้แต่
ได้แต่
เดี๋ยวดมมากก็เย็นเลยเถอะแล้ว น้ำตาลเอก
ขอกินหน่อยมันหน่อยมันผัดผัด พ่อเดินน้ำตาล ดกไตถามหา พอจักใส่ปลาแดกพอจักใส่แป้งนัว อีกนิดหนึ่งพี่น้อง
แห้งเปลืองน้ำเพราะกินส้มได้เนาะ
มัน โซเดียมมันได้เนาะ
อืม น้ำได้ น้ำไปไหนก็น้ำค้าม หุ่มลงเลยคกมันแห้งเขาสิตำเจ้า
บ่ไปล้างบ่
หืม มันตำสมเลย อืม
พี่น้อง เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่ง
ให้คนขี้เหล้ามากินได้แบบช่วงแบบ เมาๆเราเล็กน้อยนะ
เนาะ ส่วงวะส่วงบ่าโดดพี่น้อง ถ้ายังให้แซ่บบางคนเขาก็ใส่กระปูหน่อยแต่ว่าเขาก็อยากกินกระปูดิบนะพี่น้องเขาก็เลยบ่ใส่ แซ่บเลยเกิดจอยมันแบบ พริกมันหนอกพริกดิบนะ พี่น้องมาเด้อ
ได้ก็แตก
กินสมก่อนเขา ถ้ามือได้บ่ได้กินสมมันรู้สึกว่าบ่มีแห้ง ลงมัดเขา ใช้ว่าตอนพักขะแยง
ใช่ว่ากระได
ขอโทษเด้อพี่น้องถ้าผู้ได้แบบ เบิ่งคลิปนี้ยามกลางคืน หืม สมที่ขอยอยากอันนี้ ค่ะ
อืม
โคกไผ่โคกมันเนาะ
สบายดีเด้อฮะพี่น้อง ตำแจ้วบัด แจ้วบอกข้ามข้ามคุยข้าม
ซิมเบิ่งค่ะ บแดงแต่แบบความจัดจ้านเนี่ยแบบ
เป็นน้ำซีอิ๊วพริก
อืม
อืม สม แซ่บ
แซ่บเนาะ
สมแซ่บ เป็นยังไงก่อน อืม
เอื่อยกินไหนอยู่วะ
ชอบ อืมไปแล้วไปกินละ
เติมซิปให้
แปด
เอา
ประมาณน้ำตาลอีก เจ้าน้ำตาลคอยมาน้ำตาลอีก
แซ่บแซ่บ
ถ้าใส่กระปูใส่ชิปอยู่
ใส่กระปูหน่อยเนาะ
ใส่ใบบักถั่วใส่กระปู อืม
คุณจอยสิตำแจ่วอีกพี่น้องเดี๋ยวข่อยไปถ่ายอยู่กระดังเด้อ
พริกตัวนี้เผ็ดอะไรเนาะ
ต้องใส่พริกลายเพชร เขาจะเอาข่อยลงไปกินอยู่กระดัง นี่แหละพี่น้องเขาเฮาก็ยังประมาณนี้ ก็ยังบ่ได้ปานใดประมาณ
สามมื้อสี่มื้อแล้ว
สี่ห้ามื้อเนาะ
สามมื้อสี่มื้อแล้วกับแกงก็สิได้เด้ม
ทางนี้เอื้อยก็เฮ็ดกินเนาะพี่น้องสบายดี
สบาย ได้เฮ็ดกินจ้ะ
เฮาสิลวกผักกับ ปิ้งซีนแห้งเนาะพี่น้องกินกับแจ่ว ปาดพี่น้อง มันอาจสิซีซันแบบบ่แดงปานใดเด้อแต่ว่ารสชาตินี่บอกเลยเลยว่า จัดจ้านขนาด ตามคนละแจ่วเนาะเอ๋ยจอยกับตำอีก แจ่วแบบหนึ่ง
บ่ได้ใส่นะบ่ใจ บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่หยังเถิด
ไป
อืม
เอ้ยบ่ได้ไปใส่แบบ เป็นสิกินอยู่ใส่แบบ
เกี่ยวดูก็แซ่บเลย
ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเอาบักขามมาตำใส่กับผักกะแยง ใส่น้ำตาลได้ได้ใส่แป้งนัว ใส่ปลาแดก
ที่อื่นจะลงน้ำตาล
อืม ครับ
กินอะไรจงมากินบัด ล้างกินเขาเนี่ย
ไปกินข้าวแล้วเนาะเก๋ใจมาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินกินสมก้อนข้าว อดบ่ไหวอยากกินสมแห้ง มีแห้งเลยพี่น้องท่านเฮาได้กินส่วงๆนี่ลงมัดขาวยามแลง เกี่ยวขาวสามคนเนาะมื้อเช้าเนี่ยก็ลงสามคนเอ้ยมัดมื้อแลงก็สามคน สามเฮ็ดหน้าสามคนพี่น้อง
สามพี่น้องสร้างคิงผู้เคยไหว
อืม สามพี่น้องสังคิง อืม ใครเคยกินก็ลองคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้อง หน้าตามันอาจสิแปลกๆแน่นิดนึง แต่ว่ารสชาติมันบอกได้เด้อจัดจ้าน
เขาจะเคยกินตำข้ามอ่อน ข้ามหน่อยก็
ส่วนได้สิเข้าสิตำข้ามอ่อนเนาะเดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวจอยแล้วไปให้คะแนนแปดข่อยให้คะแนนสิบ ตัวซ้ำเจียวแบบสมๆ เข้มๆหน่อยนึง หวานๆแล้วก็นัวๆแล้วก็หอมผักกระแยงเนาะพี่น้อง ประมาณนี้ อืม
เดี๋ยวจะจอดน้ำลายแตก
เห็ดแบบกินไผกินมันเลยนะ
หยุดเหมือนกันเลยนะ
อืม ตอนนี้ก็เป็นตอนแลงๆพี่น้อง คุณจอยกำลัง ผูกข้วยเขาแรงก็เอื่อยเนาะผูกข้วย ยามแลงพี่น้องหลังจากกินสมแล้วก็ลงไปเกี่ยวข้าว ข้าวสุกก็ยังบ่หลายพี่น้องยังประมาณ สี่มื้อสามมื้อ ก็ก็แล้วแน่เนาะข้าวที่มันสุก แล้วก็น่าสิยังเหลือข้าวที่มันบ่มันกำลังพอเหมาเบื้องหัวหน้าอีกสองสามไร่พี่น้องอีกสามไร่ นี่แหละพี่น้องก็ยังประมาณนี้เด้ออีกสามมื้อ สามสี่มื้อแหละเพื่อเฮาเล็ม มันกะสิแล้วแล้วล่ะพี่น้อง แล้วก็ทาอีกอ่าสามสี่มื้อแล้วก็เกี่ยวอีกสามสี่ไร่ กะแล้วอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆพุ่นแหละจังสิแล้วเรียบร้อยเบิดเนาะ แล้วก็สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องบรรยากาศยามแลงสิได้ลาไปก่อนเนาะสิได้เดินทาง กลับเมื่อบ้านตั้งหลางแล้วเพราะว่ามันค่ำแล้วตอนนี้เจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องบ๊ายบาย